ถ้าไม่อยากให้พลาดข่าวสาร ขอให้ทุกท่านกดติดตามได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ ซึ่งปุ่มติดตามจะอยู่ทางด้านล่างของคลิปอยู่ฝั่งขวามือ ตัวหนังสือเขียนว่าติดตามตัวสีแดงนะครับ ให้กดลงไปเลยครับผมขอบคุณครับ อุตุเตือน ภัยพิบัติระวังฝนตกหนัก พายุไซโคลนบูเรวี เตรียมขึ้นฝั่งอินเดีย สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า พายุไซโคลนบูเรวีจะขึ้นฝั่งประเทศอินเดียในวันนี้ สำนักอุตุนิยมวิทยาอินเดียประกาศเตือนภัยระดับสีแดงหลายพื้นที่ในรัฐทมิฬนาฑูและรัฐเกระ ทางใต้ของประเทศอินเดีย เนื่องจากอิทธิพลของพายุอาจทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก ในขณะที่ก่อนหน้านี้พายุไซโคลนบูเรวีได้พัดกระหน่ำทางฝั่งตะวันออกของศรีลังกา ด้วยความเร็วสูงสุด เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่สร้างความเสียหายเพียงแค่เล็กน้อย ทั้งนี้ศูนย์จัดการภัยพิบัติศรีลังกาแจ้งว่า ยังไม่ได้รับรายงานว่าพายุไซโคลนทำให้เกิดความเสียหายหรือหายนะขนาดใหญ่ แต่ยังคงส่งผลกระทบต่อพื้นที่ทางตอนเหนือ เพราะยังคงมีฝนตกหนักลมกระโชกแรง จึงขอให้ เรือกองทัพและเรือประมงงดออกจากฝั่ง ส่วนศรีลังกาไม่ได้รับความเสียหายมาก เนื่องจากทางการได้อพยพประชาชนกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น คนไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัย ก่อนที่พายุไซโคลนจะขึ้นฝั่ง ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนลง ทำให้ภาคใต้มีฝนลดลง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยก็ยังมีกำลังแรงนะครับ โดยมีโดยอ่าวไทยตอนบนนี่จะยังมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร อ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นมากกว่า สาม เมตร จึงขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองเรือเล็กงดออกจากฝั่งต่อในวันนี้นะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้ก็ต้องดูสถานการณ์กันไปก่อนนะครับ ว่าเรือเล็กพอจะออกจากฝั่งได้ไหมนะครับ ส่วนบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมถึงประเทศไทยตอนบนแล้วนะครับตอนนี้ และประเทศจีนทางตอนใต้แล้ว ขณะที่ลมตะวันตกพัดพาความหนาวเย็นจากประเทศเมียนมาเข้ามาปกคลุมภาคเหนือ ลักษณะเช่นนี้นี่ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาวในหลายพื้นที่นะครับ กับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศาเซลเซียสในคืนนี้นะครับ ส่วนยอดดอยและยอดภูยังมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นในบางพื้นที่ จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงและอุณหภูมิลดลงด้วยนะครับ ส่วนเรื่องฝุ่นละอองขนาดเล็กในบริเวณประเทศไทยตอนบนนี่มีลมแรงเกิดขึ้นนะครับในช่วงนี้ทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า นี่จะลดน้อยลงนะครับ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือนี่จะมีอากาศเย็นถึงหนาวโดยอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบห้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าไม่อยากให้พลาดข่าวสาร ขอให้ทุกท่านกดติดตามได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ ซึ่งปุ่มติดตามจะอยู่ทางด้านล่างของคลิปอยู่ฝั่งขวามือ ตัวหนังสือเขียนว่าติดตามตัวสีแดงนะครับ ให้กดลงไปเลยครับผมขอบคุณครับ